ถึกแล้วครับถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ถึกแล้วครับถึกแล้ว ถึกแล้วปะเนี่ย ถึกแล้วครับ ถึกแล้ว ถึกแล้วครับถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง ฟุกแล้วฟุกแล้วนี่นี่นี่ดึงมาข้างป้านี่ครับ ตัวใหญ่เติบ ครับผมเจอกันอยู่แล้วกับนายหัวคือเก่าแล้วครับผมพาพี่น้องมายิงปลาครับผมใส่ผายิงปลาครับผม มารุ่นกันเลยปลากำลังขึ้น คุณครับอยู่กลางน้ำพี่น้องเห็นปะ โอ้ลอยอยู่กลางน้ำมัน โอ้หลายแห้งมือนี่ เพี่พี่น้อง หลายแห้งครับ เดี๋ยวมันเข้ามาใกล้ๆก่อน โอ้ แข็งแห้งแข็งแห้ง แข็งแห้งพี่น้องมันมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม เอาไหมครับเอาไหม โอ้มันนั่น ไก่มันคือแข็งแท้ กูหนาร้อยเต็มน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบัตรไหม บ่ได้ตั้งตัวเร็วหัน เดี๋ยวครับเอาบัตรไหมพี่น้อง พลาดแล้วว่างันนะ ไก่มันกดบ่ออก ไก่เลิกพูดครับ เอาไหมไหม โอ้สะอ่อนหลายมือนี่หลายพี่น้อง โอ้เริ่มลั่นแล้วครับบัดนี้ เริ่มลั่นแล้ว เอาไหมเอาไหม มันนั่นบ่ทันได้รู้ใจปืน ลั่นแท้บัดนี้ ลั่นแท้พี่น้องบัดนี้ รอลุ้นกันครับ รู้ใจมันแล้วบัดนี้ว่าหันร้องเบิ่งซื่อๆ เออคือสี่นะเว้ย ว่าหันมันกำลั่นยากครับผม มันนี่จะขี้ลั่นแล้วหรอบัดนี้ ลั่นแล้วหรอบัดนี้ เปิดล้อมเข้ามาใกล้ๆกัน โอ้บ่ถืออีกครับ โอ้เงินไหลยิง อยู่ไกลโพดเอาใกล้ๆเลยบัดนี้เดี๋ยว <laughs> โอ้ มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีได้พอแต้มบ่มื้อเนี่ย ยิงฟ้าวโพดครับ ลูกดอกก็เฮ็ดมาใหม่มื้อนี้ล่ะเฮ็ดมื้อคืนนี่ล่ะ โอ้คมขนาดครับลูกดอกคมอีหลี บาทเลยนะครับ เดี๋ยวรอรอรอผมเข้ามาใกล้ๆก่อน ถึกแล้วครับถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ถึกแล้วครับถึกแล้ว ถึกแล้วปะเนี่ย ถึกแล้วครับ ถึกแล้ว ถึกแล้วครับถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง ฟุกแล้วฟุกแล้วนี่นี่นี่ดึงมาข้างป้านี่ครับ ตัวใหญ่เติบ ถึกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นไปเบิ้ง ได้ยินเสียงบ่ นี่แหละครับ โอ้ปลาหกเลยพี่น้อง เข่าโตเข่าโต เข่าโตครับเนี่ย ถึกแล้วเนี่ยเห็นปะ ถึกแล้วครับผมตัวแรกเขาแต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกตัวโตครับผม ตัวโต โอ้มันดิ่นแห้ง แต้มแรกครับผม นี่พี่น้อง แต้มแรกของเขายิงไปสามเทียเทียซี่ก็จอดแล้วครับ โอ้เสียกกระเจี๊ยยากพี่น้องเลย มัดหลายโทพด สอดเลยครับ สอดปนเลยออกทั้งเก่าเดี๋ยววะเนี่ย ออกทั้งเก่าหลุดเนาะ มันเขามั่งเลยก็ออกทั้งกันละ นี่ครับ โอ้หมานแล้วครับพี่น้อง เตรียมเรียก เตรียมเรียกเตรียมเรียกใส่ถุงไปเลยครับ บอก โลกัว เนาะสิมันนี่ก่อน ก็เอาเอา บาดไหมครับผม ผมไม่รู้ ยังอยู่ยังหลายตัวอยู่ ยิงสี่เทียที่สี่ยังถึก <laughs> ว่าแล้วมันนั่น บ่ท่านได้เข่ามือ เอารอเบิ่งน้ำกันอีกครับ ทะลุเลยได้ว่างั้น เอา ลองอีกครับผม ว้า โอ้มีวะพี่น้อง ถึงแล้วครับ เจ้าบ้านเนี่ย ถึงแล้วพี่น้องไอ้แล้วพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ มานี้ พูดอ่ะอุ้ยแห้งครับครับพูดอ่ะเห็นป่ะ พูดอ่ะแห้งครับพุ่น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  พุ่นดึงไปมาฟังพุ่นครับ มาแล้วแต้มสองเขามาแล้ว มาแล้วพี่น้อง นี่ครับเสียกตึงๆเห็นป่ะ พูดอ่ะโอ้แห้งครับพี่น้องโอ้ดึงหัวฟังบุญเลยครับ เอาขึ้นบ่มือเนี่ย <laughs> มันบ่มีหลอกใส่ พูดอ่ะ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 คุ้มกับบ่ได้เด้มันจะหลุด มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว แต้มสองมาแล้ว โอ้แห้งครับ แห้งครับครับแห้งครับอีหลี ปลากระบอกนี่แห้งครับ ลงไปเอาเลยครับ โอ้ดึงเขาปลาคือเก่าพี่น้อง แง่นเขาปลาอีหลี เขาปลาอีหลี ปลาหกขนาด ไปรู้ลุยน้ำไปเอาบ่ พูดอะ ไปลุยก็จะได้ลุยตัวพี่น้อง โอ้ ลุยลงไปเลยครับ ดึงบ่มาไหม ของปลาไหม เอามาลุ่นเบิ้งกันกัน ลุ่นเบิ้งกัน ตัวใหญ่ปะเด คือดึงเขาเถอะ โอ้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  โอ้ตัวตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่พี่น้องตัวเมียนอยู่ ใส่สวยใส่สวยใส่สวย ใส่สวยใส่สวย ใส่สวยครับผมใส่สวย โอ้ใส่ไงเลยตัวนี้ ใส่ไงครับผม ใส่ไงพี่น้องโอ้มันเกี่ยว เกี่ยวคนเนาะ ใส่งามๆเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องได้ลงคุ้มคุ้มเอาได้เดี๋ยวนี้ อย่ามันหลุดอ่ะ นี่ครับ เนี่ย ใส่นี่ก็ โลสองโลอยู่เกือบสองโลหรือวันหอดหรือบุ ครับ ใส่งามเลย แต้มสองมาแล้ว ครับ ใส่สวยๆเลย เนี่ย ใส่ ใส่ยังไงงามครับผม สองแต้มครับผมสำหรับเสามือนี่ครับผม นี่ครับโอ้นี่ก็ ห่วยบ่แม่น สามโลอยู่บ่พี่น้องตัวใหญ่ดิ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ อันนี้ครับ ประเทศเกาหลีก็เก้าโมงครึ่งแล้วครับผม นี่ครับสวัสดีครับผมฝากติดตามด้วยครับผม